วันนี้นะคะ กูจะมาติดขนตานะคะ ให้อีพวกข้าไทยของเมืองทิพย์ได้ดูนะคะ
อ่า
อย่าลืมนะคะ ยี่ห้อขนตาของกูคือ ยี่ห้อบอกต่อนะจ๊ะ มาดูว่ากูจะติดจึ้งขนาดไหน
โอเค
ในการนี้กูชอบอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวนะคะ
<laughs> โอเค อ่าก็คือการติดขนตาปลอมเออ แม่ดี
โอ้ตาย
แม่ติดข้าง
ขึ้นบนเกินค่ะอีดอกทอง
แม่ติดข้างนี้สิ
เออ เออติดข้างนี้ข้างที่กูถนัด
คือปกติแล้วน้องแม่หญิงลีอ่ะไม่เคยติดขนตาปลอมแม่ติดขนตาปลอมไม่เป็นอ่ะคือชีก็จะลองติดดูว่าติดขนตาปลอมเองอ่ะ
เออ
เออจะเป็นยังไงโอเค
เออ
อ่ะแม่สวยอยู่แม่
แหม มึงอย่างโง่มากอีทิพย์
อ่ะ โอเคแม่ได้ไหม
นะคะ
เอ
เออ เออ
อความสวย
อืม นะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมของเขาจึ้งจริงๆค่ะ
เออ
อย่าลืมนะคะขนตาปลอมของพระมหาเทวีเจ้าต้องยี่ห้อบอกต่อเท่านั้นนี่ค่ะกล่องมันนะคะยี่ห้อบอกต่อโอ้ยกูติดแล้วกูมั่นใจมากที่สุดบอกต่อกันไปเลยจ้ะอีประสบนิกรข้าไทยชาวเมืองทิพย์ทั้งหลายนะคะยี่ห้อบอกต่อค่ะ
อ่า เออ แม่แล้วแม่ต้องติดอีกข้างหนึ่งเลยแม่
โอ้ยกูติดไม่ได้แล้วเพราะมือสั่นย่อเออ
<laughs> โอเคค่ะ
ขายขำตลอดนะคะ
อ่ะ
อย่าลืมนะคะนี่ค่ะขนตาปลอมบอกต่อของเรานะคะช่วยกันบอกต่อค่ะติดแล้วจึ้งติดแล้วตาสว่างค่ะตาโตเหมือนกับตากูเลยค่ะนะคะเออ
เออไหนดูที่แม่สวยไหม เออเอาเอาอีกข้างอ้าว
อืม
<laughs> หนึ่งอ้าวข้างนี้คือยังไม่ได้ติดอ่า
เออ เออติดได้ดูเป็นฝันตาข้างหนึ่งก่อนค่ะงอเออ
อ้าวข้างนี้คือติดแล้วอุ้ยสวย
แหมอีทิพย์ก็งอโอเคค่ะนะคะ เออ
<laughs> อย่าวินนะโอเคสวยยิ้มยิ้มยิ้มก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะขนตาปลอมบอกต่อนะคะบอกต่อค่ะนะคะบอกต่อ
อ่า โอเค
โอเค
number one
โอเค